ยามมื้อเช้าก็สิย่างเข้าสวนเด้อจ้า เบิ่งต้นไม้ต้นตอกก่อนนะพี่น้อง ผักปลูกกำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบี้ยโหระพาพี่น้อง กำลังสวยกำลังงาม ติดแล้วพี่น้อง ฝนตกมาสองมื้องามเลย พู้นน่ะ ตะไคร้กำลังงามพี่น้อง โอ้ย หมอกเพิ่นลงแหม จับงามขนาดเลย ถ้าบ่ได้น้ำนี่ก็เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ผักกูดเบิดพี่น้อง หว่างแล้งหว่างสองสามมื้อน่ะ มันร้อนหลายพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ มาบัดนี้ก็ไคแหน่จักหน่อย เซากูดแล้วจ้ะ พออันนี้อยู่ อากาศยามมื้อเช้าหลังฝนตกก็ชุ่มชื่นเป็นตาหน่ายพี่น้อง ย่างเลาะฮั้วเลาะสวนจ้ะ ยอดตะไคร่น้ำค้างกำลังแบบจับ โอ้ย ตอนเช้าๆ อากาศก็ดีดีเด้อพี่น้อง สวยงามหลาย ย่างเลาะฮั้วเลาะสวนจ้า พาไปเบิ่งแปลงผักบุ้งกำลังงามเด้อจ้า แปลงผักบุ้งนี่แบบกำลังเขียวงามเลยพี่น้อง ส่ำนี่กำลังใส่ต้มมาม่าแซ่บ โอ้ พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ยอดกำลังอวบๆ เลยจ้า พู้นน่ะ สุดยอดบ่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้เก็บไปกินกับตำบักหุ่งใส่ต้มมาม่าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังงามแล้ว อวบๆ เลยจ้ะ ปลูกไว้สองหนานน้อยๆ จ้ะ กำลังอวบกำลังงาม เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้กินก็มาเก็บเอาเด้อจ้ะ งามหลาย หนานนี่ก็กำลังสิลงพี่น้อง บ่ฮู้คือกันว่าสิลงหยัง เฮ็ดหนานไว้ แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอันในผักชีมาหว่านพุ้นนะ เบิ่งพี่น้อง กำลังงามกำลังแกงเลย พี่บุ๋มว่าสิไปเก็บไปแกงอยู่จ้ะ ยอดบักอือ โอ้ อ่อนๆ งามๆ เลยพุ้นนะ เก็บแกงเก็บตุงนะจ๊ะเนาะ กำลังกินเด้อพี่น้อง ป๊าด เบิ่งอีปู่ว่าถางหญ้าสิปลูกบักอือว่าซั่น เท่บ่ถือไม้ นี่ คนทำสวน เป็นจั่งใด เท่บ่ งามงาม บักอืองาม กำลังสิเป็นออกหน่วยออกดอก ใบกำลังสวย อากาศยามมื้อเช้าก็งามงาม เก็บไปแกงไปอ่อมก็พอได้แกงได้อ่อมอยู่ แดดกำลังออกอ่อนๆ เด้อจ้ะ หม่องนี้ก็มีแผนว่าสิเฮ็ดปลูกผักเด้อจ้ะ กำลังถาง หั้นปู่เพิ่นก็มาถางแล้ว ออกกำลังกายยามมื้อเช้าหั้นนะ เอาไปปลูกผักปลูกหญ้าจ้า กอไผ่ใหญ่ พี่น้อง กอบักใหญ่เลย พุ้นน่ะ หน่อก็พอได้แกงอยู่เด้อจ้า หน่อก็สิมีพอได้แกงอยู่ ช่วงนี้หน้าแล้งก็บ่ค่อยปานใดเนาะพี่น้อง แต่ก็มีหน่ออยู่ พุ้นหน่อเขาอยู่ในพุ้น หาเอาหน่อเอาแหนงพอได้กินอยู่จ้ะ กอใหญ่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 แฮง พุ้นละจ้า หน้าฝนบ่ทนกินเด้อจ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายบุ๋มก็ขอจบกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า